เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคาร แปดสิบ ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศ ตามเกณฑ์คุณภาพการศึกษา เพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจัดโดยสำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษาสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วย ผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ผู้บริหารระดับคณะสถาบันสำนัก ผู้อำนวยการกอง และบุคลากรผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจ ในแนวคิดของเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศหรือเกณฑ์ EdPEx เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศได้นอกจากนี้แล้วการอบรมในโครงการนี้ความรู้ที่ได้เป็นพื้นฐานของการเป็นผู้ตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีตามเกณฑ์ EdPEx ด้วย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สวลักษณ์สุขประเสริฐ ข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยขอนแก่น และอนุกรรมการในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รวมถึงรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์มุ่งวัฒนา จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการด้านเทคนิคเกณฑ์ รางวัลคุณภาพแห่งชาติให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรมด้วยสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือในระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรูปแบบของการบรรยายและการอภิปรายในการตอบข้อซักถาม ในส่วนของโครงร่างองค์กร และเกณฑ์การประเมิน EdPEx หมวดที่ หนึ่ง ถึงหมวดที่ เจ็ด